หลังจากโควิดไปแล้วเนี่ยเทรนด์ธุรกิจเทรนด์อาชีพเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนเผื่อให้คุณครูได้เอาไปเล่าให้ลูกศิษย์ฟังได้ว่ายุคนี้เป็นยุคโควิดธุรกิจอะไรบ้างที่จะทำให้อยู่รอดแล้วก็ธุรกิจอะไรที่จะเกิดหลังจากเหตุการณ์ปรับตัว แล้วทุกอาชีพไม่มีตกงานนะครับคุณครูผมจะบอกเลยทุกอาชีพไม่มีตกงานแต่มีข้อแม้ทุกอาชีพไม่มีตกงานแต่มีข้อแม้ข้อแม้ก็คือถ้าหากคุณเป็นมืออาชีพจริงๆไม่มีตกงาน แล้วทำไมถึงไม่กลายเป็นมืออาชีพล่ะ ก็คืออะไรนะทุกอาชีพไม่มีตกงานแต่มีข้อแม้ว่าถ้าเป็นมืออาชีพถึงไม่ตกงานถูกไหมครับ แต่ไอ้คำว่า ทำไมไม่เป็นมืออาชีพก็แปลว่าเกิดจากการที่ไม่ได้ฝึกฝนไอ้คำว่าไม่ฝึกฝนก็คือทำได้ไม่นาน ทำได้ไม่นานก็เพราะว่าทำปั๊บปั๊บก็เบื่อทำปั๊บปั๊บก็เปลี่ยนแปลว่านิสัยมันไม่เหมาะกับตรงนั้น นะครับเพราะฉะนั้นนิสัยคือสิ่งที่จะบ่งบอกว่าคุณจะถนัดอะไรแล้วก็จะกลาย ไปเป็นมืออาชีพในเรื่องอะไรนั่นเองนะครับอันนี้คือข้อพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า ข้อดีของการใช้แบบทดสอบ HABITScan ไปค้นหาเชิงลึกแล้วจะเจออะไรเหลือ2ข้อสุดท้ายขอสุ่มไปที่ คุณครูผู้ชายบ้างดีกว่าได้ยินแต่คุณครูผู้หญิงนะครับมีท่านใดนะฮะบ้าง คุณครูธีระนี่ผู้หญิงผู้ชายนะฮะคุณครูธีระเทพจินดานะครับคุณครูครับเลือกข้อ1กับข้อ3เอาเลขอะไรดีครับคุณครูธีระเทพจินดาครับเลข1เลข3มีเหลือ2ข้อแล้วนะครับ คุณครูธีระอยู่ไหมครับ อยู่ไหมเอ่ย เลขอะไรนะครับ เลขอะไรนะครับ13ครับ ผมเลือกให้เลยแล้วกันนะ
เลขหนึ่งครับเลขหนึ่ง
เลข1 โอเคโอเคเลข1ครับโอเคครับ ส่วนใหญ่คุณครูจะอยู่ในห้องประชุมเนาะเสียงจะหอนงั้นผมเน้นพิมพ์เอาแล้วกันเนาะ โอเคครับเลข1ถามว่าคุณครูมีความคาดหวังในการเรียนรู้ในวันนี้อย่างไรบ้างคุณครูท่านอื่นช่วยกันตอบมาหน่อยครับวันนี้มีความคาดหวังอยากจะได้อะไรกลับบ้านไปอยากจะได้อะไรกลับไปในห้องเรียนอยากจะได้อะไรมากที่สุดเลยเอาแบบที่อยากได้มากที่สุดเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาใส่พานถวายเสิร์ฟเลยทีเดียววันนี้นะครับ วันนี้คาดหวังอยากเรียนรู้เรื่องอะไรนะอยากได้อะไรหลังจากฟังวิดีโอรู้แล้วว่าคอนเซปต์เนื้อหาวันนี้เกี่ยวกับนิสัยเกี่ยวกับการวิเคราะห์เกี่ยวกับจิตวิทยาของการค้นหาตัวตนนะครับแต่อย่างอื่นก็มีเหมือนกันนะครับเอาที่ความคาดหวังของครูแหละมาวันนี้นะครับเป็นครูแนะแนวนะอยากได้อะไรกลับไปนะมาคุณครูไอ้ใจบอกว่า บอกความถนัดของตัวเองได้นะครับ นำความรู้ไปใช้กับนักเรียนนะใครจะตอบว่านำความรู้ไปใช้กับนักเรียนต่อจากนี้เดี๋ยวอาจจะแบบขยายเพิ่มหน่อยเอาความรู้ไปใช้กับนักเรียนเนี่ยไปใช้กับนักเรียนเรื่องอะไร มานะคุณยายหยีบอกว่าเอาไปวิเคราะห์ตัวเองนะได้เทคนิคในการไปจัดกิจกรรมการสอนแนะแนวเยอะๆไปใช้กับนักเรียนคุณครูพระพึงจะได้สิ่งนั้นเลยนะเดี๋ยวนี้เลยนะครับคุณครูยาดาบอกว่าคาดหวังว่าจะนำโปรแกรมวิเคราะห์เนี่ยไปใช้นะครับผม นำความรู้ไปแนะแนวไปใช้อย่างถูกวิธีตรงตามความต้องการนะครับคุณสุภาพรคุณครูรันโจบอกว่าวิเคราะห์นักเรียนได้นะครับคุณครูเสาได้บอกว่าเอาเครื่องมือไปสนับสนุนงานแนะแนวให้กับนักเรียนมากที่สุดนะวันนี้ครูจะได้สิ่งนั้นเลยครับเรามี เขาเรียกว่าใส่รถบรรทุกมา ดัมเลยนะฮะใส่ให้แบบให้คุณครูได้เต็มที่เลยวันนี้มีหลายอย่างเดี๋ยวผมจะบอกว่าได้อะไรนะเดี๋ยวครูจะว้าวเลยนะครับคุณครูดารณีบอกว่าได้แนววิเคราะห์แบบทดสอบนะครับได้วิธีใช้โปรแกรมที่แม่นยำนะครับคุณครูพัชราคุณครูรัชดาบอกว่าอยากได้กิจกรรมแนะแนวสำหรับการเรียนนักเรียนเพื่อเป้าหมายตัวเองวันนี้เรามีแผนกิจกรรมแนะแนวให้ด้วยนะครับ คาดหวังอยากจะ รู้แนวโน้มอาชีพที่จะเริญในหน้าที่ในอนาคตนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมีเรื่องแนวโน้มอาชีพด้วยนะครับ คุณครูสุภาวดีบอกว่าสามารถนำความรู้ไปวิเคราะห์ตัวเองและนักเรียนได้นะครับคุณครูครีบอกว่าอยากสร้างพื้นที่ปลอดภัยค่ะโดยให้เพื่อนเป็นพื้นที่ปลอดภัยของเพื่อนและครูเป็นพื้นที่ปลอดภัยของนักเรียนโอ้นี่สำคัญมากเลยนะครับหลายๆคนที่เป็นครูแนะแนวแล้วเด็กๆไม่ค่อยมาปรึกษาหรือว่ามาพูดคุยก็เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ safe zone อะไม่มีพื้นที่ปลอดภัยที่เขาจะมาพูดมาคุยนะกดไลค์ให้เลยนะแบบนี้นะครับ อ่ะท่านอื่นนะพิมพ์กันตามมาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อ3นะครับอันนี้ผมเปิดเองแล้วคุณครูพบเจอปัญหาอะไรในการสอนบ้าง ในการสอนแนะแนวมีปัญหาอะไรบ้างครับถ้าวันนี้เรารู้ปัญหาเนาะเราจะแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดนะครับ เอาปัญหาในการสอนแนะแนวนะไม่เอาวิชาอื่นนะครับปัญหาในการสอนแนะแนววันนี้เนี่ยที่ทำให้คุณครูเจอปัญหาไม่สามารถสอนแนะแนวได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งที่จริงเนี่ยแนะแนวเป็นวิชาพระเอกมากๆเลยนะเป็นวิชาที่สำคัญมากๆเป็นวิชาที่จะบอกให้เด็กตั้งใจเรียนได้เป็นวิชาที่จะทำให้กระตุ้นให้เด็กมีแรงบันดาลใจในการเรียนได้เพราะว่าวิชาแนะแนวเป็นวิชาที่จะช่วยให้เด็กค้นพบเป้าหมายชีวิตค้นพบแรงจูงใจภายในค้นพบการเรียนรู้ประจำตัวเอง แล้วก็เอาพลังงานตรงนี้ไปเรียนวิชาอย่างอื่นๆเลยไทยสังคมอังกฤษคณิตวิทย์นะจะไปเรียนเหล่านั้นเรียนไปเพื่ออะไรก็แนะแนวเป็นตัวช่วยบอกเลยว่าหนูเรียนไปเพื่ออะไรนะครับแต่มันยังต้องเจอปัญหาอยู่อีกนะคุณครูมีปัญหาในการสอนอย่างไรอย่างเช่นในที่นี้มีหลายๆท่านเนาะเป็นครูที่จบเอกแนะแนวแล้วก็คงมีอีกหลายท่านเหมือนกันที่ไม่ได้จบเอกแนะแนวคือเป็นครูบรรจุวิชาอื่นนะเนาะเรียนวิชาอื่นมาจบเอกอื่นมาแต่ว่าพอดีจะต้องมาสอนแนะแนวด้วยคำสั่งด้วยการมอบหมายงานโดยผอ.อะไรก็ดีนะครับผมก็อาจจะมีปัญหาในการสอนเพราะฉะนั้นผมอยากทราบปัญหานิดนึงว่าคุณครูพบเจอปัญหาอะไรในการสอนเช่นปัญหานักเรียนยังไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตยังไม่สามารถบอกความชอบและความถนัดของตัวเองได้เดี๋ยวปัญหานี้จะหมดไปนะปัญหาของคุณครูวิไลวรรณจะหมดไปเมื่อเอาแบบทดสอบนี้ไปให้นักเรียนทำเดี๋ยววันนี้เราทดลองกับตัวเองก่อนเอาไปให้นักเรียนทำทดลองกับตัวเองว่าแบบทดสอบนี้จะบอกเป้าหมายในชีวิตบ่งบอกความถนัดความชอบได้ไหมถ้าบอกได้เอาไปใช้กับนักเรียนได้เลยนะครับคุณครูรัชดาบอกว่าในโรงเรียนไม่มีบุคลากรที่จบสาขานี้โดยตรงอย่างนี้ผมคาดการณ์ได้เลยนะปัญหานี้เจอทุกโรงเรียนนะครับก็เลยทำให้ไม่มี การให้ความสำคัญกับกิจกรรมแนะแนวนะครับก็บอกเลยว่าจริงๆการให้ความสำคัญมันก็เป็นเรื่องที่พูดไม่จบเนาะเพราะว่าวิชาสำคัญแต่ว่าเรียนสัปดาห์ละ1คาบ1ชั่วโมงต่อ1อาทิตย์นะเนาะ ก็ จะทำให้เด็กมาโฟกัสวิชานี้เป็นวิชาหลักนี่ค่อนข้างยากนะครับแม้จะมีคำพูดสวยหรูเนาะมาบอกว่าทุกวิชาคืออะไรฮะทุกวิชาคือวิชาแนะแนวนะคำพูดสวยหรูผมชอบมากนะครับคำนี้ทุกวิชาคือวิชาแนะแนวหรือครูทุกคนคือครูแนะแนวนะครับ ก็เป็นคำพูดสวยหรูนะแต่ว่าจะเป็นจริงได้ไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของโรงเรียนนะครับถ้าหากว่าครูทุกท่านนั้นเนี่ยเรียนจิตวิทยาแนะแนวมาอย่างเชี่ยวชาญมีเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับก็จะสามารถช่วยให้แนะแนวเด็กแล้วเด็กๆฟังมากขึ้นนะครับคุณครูยาดาบอกว่าปัญหาที่พบเจอคือสอนทักษะการคิดให้เด็กแล้วได้ไม่ดีพอวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเพิ่มเนื้อหาตรงนี้ให้นะครับนั่นก็คือเนื้อหาที่เกี่ยวกับว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยบางทีการฝึกให้เขาคิดเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆนะครับเขาคิดไม่ได้กันทุกคนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การคิดสไตล์การเรียนรู้ว่า เขาเนี่ยจะเป็นรูปแบบการคิดแบบไหนบางคนคิดจากเห็นภาพแล้วคิดได้บางคนเนี่ยเป็นการคิดตั้งคำถามสงสัยบางคนคิดระแวดระวังเพราะว่าไม่กล้าคิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีหลากหลายนะครับผมนักเรียนเห็นความสำคัญของวิชาที่ได้คะแนนมากกว่าวิชาที่จะเกี่ยวกับแนะแนวเนาะอันนี้ก็จริงนะพอวิชาได้เกรดแนะแนวมันเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเนาะมันแค่ผ่านกับไม่ผ่านนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวผู้สอนด้วยแล้วก็การกระตุ้นให้เด็กเห็นว่าแนะแนวจำเป็นแค่ไหนนะครับผมแต่ผมจะบอกว่าบางโรงเรียนที่ผอ.ให้ความสำคัญกับแนะแนวมีนะฮะมีอยู่จริงแล้วก็บางโรงเรียนผอ.ไม่ให้ความสำคัญก็จริงแต่ว่าคำว่าไม่ให้ความสำคัญไม่ได้แปลว่าผอ.ไม่ให้ความสำคัญนะผอ.เขาก็ให้ความสำคัญทุกวิชาแหละแต่คำว่าผอ.ให้ความสำคัญกับแนะแนวคือเขาเอาแนะแนวเป็นกิจกรรมหลักประเภทว่าเด็กทุกคนต้องผ่านอย่างมีการประเมินแบบจริงจังมากอย่าง HABITScan ได้ไปร่วมทำระบบการสอนแนะแนวกับโรงเรียนหนึ่งชื่อว่าโรงเรียนโพธิสารพิทยากรนะครับผอ.คือให้เกณฑ์ประเมินผ่านกิจกรรมแนะแนวเป็นเปอร์เซ็นต์เลยเปอร์เซ็นต์ในที่นี้คือประเมินว่าเด็กค้นพบตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์แบบว่า 10% รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นใครนิสัยยังไงอย่างเงี้ยครับ 20% คือรู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรในอนาคต 30% รู้ว่าสไตล์ความสัมพันธ์ที่เหมาะกับตัวเองเป็นยังไง 40% เพิ่มขึ้นคืออาชีพที่อยากจะทำอ่ะ ลักษณะงานเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับคือมีการประเมินเป็นข้อๆเลย นะครับแล้วม.3 ต้องผ่าน 50% ม.6 ต้องผ่าน 90% อย่างเงี้ยครับแปลว่าเด็กต้องรู้อะไรบ้างนะครับโดยใช้โปรแกรมแบบทดสอบHABITScanนี่แหละให้เด็กค้นพบวิเคราะห์แล้วก็เจอนักจิตวิทยาให้คำปรึกษาผ่านคลินิกผ่านครูแนะแนวให้คำปรึกษา ต้องตอบให้ได้10คำถาม เกี่ยวกับตัวตน เริ่มตั้งแต่สิ่งแวดล้อมที่เหมาะกับตัวเองงานแบบไหนเหมาะกับเรานะลักษณะนิสัยข้อดีข้อเสียจุดแข็งจุดอ่อนอย่างเงี้ยครับ ทักษะอาชีพที่จำเป็นต้องฝึกมีอะไรบ้างนะครับไอดอลเนาะคนต้นฝันบันดาลใจคนต้นแบบของเราเป็นใครคุณชอบอยากจะเป็นอาชีพเหมือนกับใครอย่างเงี้ยครับ แม้กระทั่งเส้นทางการเดินทางไปสู่การ admission จะเก็งข้อสอบคะแนนยังไงมหาวิทยาลัยอะไรใช้คะแนนเท่าไหร่คือต้องรู้ละเอียดขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้ระบบการประเมินผ่านออนไลน์ก็คือต้องกรอกผ่านออนไลน์ให้หมดแล้วครูก็ไปตรวจ นะครับผ่านออนไลน์ทั้งหมดเลยนะ ต้องตอบให้ได้4คำถามอันนี้คือถือว่าให้ความสำคัญมากนะแต่ถ้าสำหรับว่าคุณครูอยากให้ความสำคัญกับวิชาแนะแนวนะครับเอาเครื่องมือนี้ไปใช้ก็ ช่วยกระชับเวลาในการสอน1ชั่วโมงของเราในแต่ละสัปดาห์ให้รัดกุมได้นะเดี๋ยวก็จะมีแผนการสอนเอาไปให้ครูสอนทีละคาบได้เลยนะครับ คุณครูพัชราบอกว่าไม่มีคาบแนะแนวเครื่องมือไม่ทันสมัยแล้วก็เอกสารทุนกยศมีเยอะมากเนาะโอ้เวลาเตรียมสอนเนาะ เนาะครูแนะแนวสอนกยศไม่ใช่สิครูแนะแนวทำกยศนะเลยไม่มีเวลาที่จะสอนแนะแนวนะครับอันนี้ก็เห็นหลายโรงเรียนนะครับนอกจากจะไม่มีใครทำโครงการอะไรแล้วก็โยนให้ครูแนะแนวเนาะงานหลักๆที่จะทำให้งานแนะแนวในประสบความสำเร็จ ก็ยากไปอีกนะวันนี้ทุกอย่างจะเคลียร์นะครับถ้าหากว่าคุณครูได้มาเจอเครื่องมือตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูว่ามากน้อยแค่ไหนละกันนะมาดูกันว่ามีโอกาสที่จะทำให้วิชาแนะแนวในวันนี้ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราจะไปดูตัวเนื้อหากันเลยนะครับว่าวันนี้เราเรียนรู้อะไร